สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันหรือยังเอ่ย
ครับสวัสดีครับ ยังครับ
<laughs> ร้อนไปไหมคะแอร์
อ๋อไม่ครับดีแล้วครับขอบคุณครับเคลมประกันแสนหกนะประสบการณ์หลายประสบการณ์ดริปยา
ไหนนะ
ครั้งหนึ่งแสนหกอ่ะเมื่อกี้ใครมีคำถามค้างเอาไว้เมื่อกี้นั่งกินกาแฟอยู่ข้างล่างแล้ว พยาบาลโทรมาพอดีว่าผลเลือดได้แล้วนะก็เลยได้คิวหาหมอได้เร็วขึ้นตอนนี้ก็เลย อยู่ห้องดริปยาแล้วนะครับสวัสดีครับพี่บอยต้องดริปยาความถี่เท่าไหร่ครับทุกสองเดือนความถี่หมายความถี่เดือนเหรอถ้ามารับทุกสองเดือนครับเดือนเว้นเดือนครับเดือนหน้า เดือนหน้าไม่ต้องมาไม่ต้องมาพบหมอปกติจะเจอหมอทุกเดือนแต่ดริปยาจะเดือนเว้นเดือนเดือนหน้าไม่ได้มาเพราะว่าน่าจะต้องไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปีปกติตรวจประจำปีที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนาะหมอก็เลยบอกว่าอืมงั้นก็ไม่ต้องมาที่เจอหมอที่สมิติเวชก็เอาผลตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพมาให้ปลายเดือนมกราเลยวันที่ดริปยารอบที่สอง